ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธสสเจ้าทรงเสด็จประทับยับยั้งสำราญอิติยาบุทรายกฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารในครั้งนั้นพระองค์ทรงปรารบเศรษฐีชื่อว่าอบุตกะหมายความว่าเศรษฐีผู้ไม่มีบุตรจึงได้จัดประธรรมเทศนาว่าหันนันติโลพา ุเมทางเป็นต้นความมีว่าเมื่อพระเจ้าประสเสนาธิโกศทรงสับับการทำการละโคเศรษฐีนั้นแล้วอคืเศรษฐีนั้นตายยิงตรัสถามว่าทรัพย์สมบัติของบุคคลที่ไร้บุตรจะพึงตกแก่ใครเมื่อทราบข่าวาะบรรดาหมายข่าราชบริพานทั้งหลายผู้ไม่ิจ้ัย้คดี ว่าทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้ต้องถึงกับราชาจึงได้นํานำจึงให้นำทรัพย์มาจากเรืองของเศรษฐีนั้นมาสู่ราชตระกูลใช้เวลาขนอยู่ถึงเจ็ดวันแล้วจึงได้สเสด็จไปสู่สำนักพระองค์สมเด็จพระผูมีพระภาเจ้าเมื่อเข้าไปเฝ้าแล้วสมเด็จอมตดอ,อีจแก้วจัดว่าขอเชิญพระมาหาบาพิตรรองทรงเสด็จมา ที่นี่เพราะเหตุอันใดห,หนอเพราะเวลานี้มันนี้มาแต่ยังมันรองยินได้กราบทูลว่าข้า,รพ,าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้ามีสาวดีผู้เป็นเศรษฐีในกรุงพาราณสีนี้ทำกาละเือตายสิ้งแล้วข้าพระพุทธเจ้านำทรัพย์สมบัติซึ่งเศรษฐีนั้นเป็นคนไร้บุตรไปภายในภายในพระราชสำนัก เมื่อเสร็จแล้วจังกลับยังมาเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้ามีเรื่องทั้งปวงซึ่งตามในที่มีมาในพระสูตรทั้งหลายแล้วนั้นมีอยู่ว่าเมื่อพระราชากราบทูลข้อความนี้แล้วได้ยินว่าเษตีนั้นเมื่อเขานำภาชนะอันมีรถเลิศต่างๆเข้าไปให้ได้ถทัด เศรษฐีนี่มีสตังมากเขาใช้ถาดทองจิงเครื่องรองรับอาหารถ้าเศรษฐีนั่นก็กล่าวว่าพวกมนุษย์ย่อมกินโพชนะอย่างาเป็นเช่นนี้ได้หรือม่มนุษย์ที่เขาไม่กินกันอย่างนี้พวกเจ้าทําการเยอะเยะ้เราไ้ยังไงเดี๋ยนี้นี่ม่มันเป็นกฎขั้งกรรม เวลาเขานำอาหารดีๆใส่ถาดสข้ามไปให้แกก็าหาว่าเขาเยอะเยะ้ยเมื่อเขาเข้าไปตั้งไว้ในที่ใกล้ของแกแกก็ไล่คุบไล่ตีคนทั้งหลายเหล่านั้นด้วยก้อนดินบ้างได้ถอนไม้บ้างเป็นต้นไล่คนทั้งหลายเหล่านั้นให้หนีไปนี่เวลาเ,เวลาที่แกจะบริโภคอาหารแกก็ไม่กินข้าวดีๆ ได้กินปลายข้าวไอปลายข้าวละเอียดยดแต่ก็ไม่มีน้ำผักดองเป็นกับนี่เป็นเรื่องราวที่แปลกขบรรดาคนที่เป็นสตีเขาไม่จะกินของดีกันเวลานี้ขอบันดาสฐีทั้งหลายกินอาหารในบ้านไม่พออร่อยก็ต้องไปกินอาหารนอกบ้านที่มันมีราคาแพงกว่าจิงยโก้จิงยะเก๋เรือว่าบรรดาเสฐีทั้งหลายเหล่านั้น ในสมัยนั้นเวลาเขายจะกินกันเขากินข้าวมาทุกปายญาติที่เป็นของที่มีรถเลิศพจนะที่ใส่ก็เป็นพรจนาททองคําแต่ว่าเศรษฐีคนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเขาถาดทองคําไปให้ใส่ของอาหารดีๆไปให้แกไล่ตีเขาแต่ก็กลับกินข้าวปลายข้าวกับน้ำผักดองเป็นอาหาร นี่ตามบาลรีจึงกลับไปว่านี่จึงเป็นโภชนะที่มนุษย์เจบอกว่าไอ้นี่สิปลายข้าวนี่กับน้ำบักดองนี่มันจึงเป็นอาหารที่มนุษย์ควรจะกินมนุษย์อะไรกินของยิ่งไปกว่านี้มันไม่ใช่มนุษย์เจว่าอย่างนั้นนี่เป็นเรื่องของแกไม่ใช่เรื่องอาตมาเมื่อเขาเข้าไปตั้งผ้าคือเอาผ้าเข้าไปให้ก็ดีเอายานพาหนะเข้าไปให้ก็ดี เอาร่มหรือว่ารองเท้าที่น่าใช้เอาไปให้ก็ดีเจอก็ไล่ตีพวกนั้นเพราะว่าเอ่อเจก็ไล่ตีคนพวกนั้นได้ก้อนดินบ้างก้อนหินบ้างไม้บ้างไล่คว้างไล่ตีให้หนีไปในเวลาที่แกนุ่งผ้าแทนที่นุ่งผ้าดีๆกับนุ่งผ้าป่านที่ไม่เนื้อเลวๆ เวลาที่จะใช้ร่มก็เอาใบไม้มาทำร่มเอาใบไม้เอากิ่งไม้มาถือไว้ทำร่มเวลาจะไปไหนรถดีๆรถใหญ่ๆรถสวยๆจะไปนั่งก็นั่งรถเก่าๆก็ยังดีจะนั่งรถ <c oughs> เพราะว่าเป็นเศรษฐีจำจะต้องมีรถแต่ก็มีรถเก่าๆให้ความจริงคนเล่งของเก่านี่ก็ดีเหมือนกัน องค์สำเร็จสภเกวันีิริทรงตรัสเล่าบุพกรรมของอุปตกาเษฐีนั้นว่าพระมาหาบอกพิดเรื่องเคยมีมาแล้วคือกาบดีผู้เป็นเษฐนีนั้นต้อนรับพระไตรเกพผูุ้ทธเจ้ามีนามว่าตาครเสขีด้วยบินดบาอยเตืออหารแล้วกล่าวว่าท่าน ท่านทั้งหลายจงให้บินาบาตกืออาหารแก่สมณะเมื่อแกสั่งอย่างนี้แล้วก็ลูกจากอาสนะแล้วก็หลีกไปนี่ต่อมาได้ยิงข่าวว่าเมื่อเศรษฐีนั้นเป็นพวกไม่มีศรัทธาอยู่แล้วก็แกก็เป็นคนโง่เขลาเมื่อกล่าวอย่างนั้นแล้วก็หลีกไปบรรดาบุตรดีปัญญาก็ดีเขาก็เขามีศรัทธามีความเรื่อมใสในพระบจัจเจพระพุทธเจ้า เราคิดว่านี่เป็นการนานแล้วหนอเราจรึงได้ยินคําว่าจงให้จากปากคำของเศรษฐีนี้เพราะปกติตาคนนี้แกไม่เคยยอมให้อะไรเลยยากิแกจนคนจะตายมาขอแกไม่เคยให้คำว่าให้ไม่มีคราวนี้มีคําว่าจงให้ <c oughs> ฉะนั้นความดีใจของพวกเขาจึงเกิดขึ้นสําหรับบุตรปัญญา วันนั้นมีความเต็มตื้นพระติปิติจึงตั้งใจไว้ว่าจะถาวายอาหารเป็นธรมบัตแก่พระบัจจีพพุทธเจ้าอย่างดีที่สุดที่เพิ่งมีในวันนั้นเขาั้งหลายเหล่านั้นยังรับบาตรของพระบัจจีพพุทธเจ้าเข้ามาแล้วก็ได้ถาวายเป็นบามบัตรมีอาหารมีรับรสเลิศมีความประณีตอย่างยิ่งให้เต็มบาตร แล้วก็ถว,วายพระปฏิเจรพระติจ้าไปฝ่ปายท่านเสรษฐถนั้นกลับมาแล้วเห็นพระปฏิเจรพระติจ้านั้นยังถามว่านี่สมณนะท่นานได้อะไรมาบ้างเมื่อถามพระปฏิเจรพระติจ้าแล้วก็จับบารจับบาดคำพระปฏิเจรพระติจ้าเปิดฝาบาดมองดูเห็นอาหารในบาดมีรถมีเป็นอาหารปลานี่ เป็นของดีเป็นกรณีพิเศษก็มีความเดือดร้อนในใจรังได้คิดว่าเอเจ้าพวกทาสหรือกรรมกรของเรานีนะ่ถ้ามันจะกินของดีๆอย่างนี้ยังดีกว่าพระเพราะว่าเจ้าพวกทานและกรรมกรพวกเราของเราเนี่กินแล้วมันก็ยังทํางานทําการให้แก่เรา มอันนี้ว่าพระองค์นี้จะกินแล้วจะทําอะไรบ้างพระองค์นี้จะกินแล้วแกก็อนอนนอนหลับนอนหลับตื่นมาก็มาบินาบาัดมาขอข้าวชาวบ้านกินเพราะฉะนั้นการให้อาหารอย่างนี้กับพระประเภทนี้เราก็ที่ผายแน่ถ้าคิดอย่างนั้นอาบาลีทิ้งกล่าวว่าอันหนึ่นงเมื่อท่านเศรษฐีนั้นลง ไอ้ตอนนี้จะเป็นกรรมหน,นึ่งที่เขาต้องกินอาหารเร็วๆท่านบอกว่าเศรษฐีคนนั้นฆ่าบุตรน้อยคนหนึ่งของพี่ชายจากชีวิตในภาษาบาลีท่านไ่บอลปรุงไเอตุแห่ทรัพย์สมบัติได้ยินว่าเด็กคนนั้นเมื่อเวลาที่พ่อตายแล้วก็เวลาที่จะไปไหนก็ไปไหน,ก,ไไหนกับอาไปไหนก็ไปกับคุณอาด้วยคุณอาก็จับมือ ใครก็จับนิ้วมือของท่านมหาเศรษฐีผู้เป็นอาเที่ยวไปเดินไปไหนก็ไปด้วยบัลลีตะโบเที่ยวไปเมื่อเวลาไปแต่ไหนก็พูดว่านี่ยานนี้นะที่เรานั่งมาเนี่ยตัวรถเนี่ยเป็นรถของบิดาของฉันโคตัวนี้ที่ที่ลากรถก็เป็นโคของบิดาของฉัน อะไรก็ตามในบ้านเด็กเห็นเขาบอกว่านี่ก็ของพ่อของฉันนี่ก็ของพ่อของฉันไอ้นั่นก็ของพ่อของฉันก็สร้างความเจ็บใจแกท่านมหาเศรษฐีท่านมหาเศรษฐีก็คิดว่าบัตรนี้เจ้าเด็กคนนี้มันยังเป็นเด็กก่อนยังกล่าวว่าอย่างนี้ถ้าในการต่อไปเด็กนี้เมื่อโตขึ้นเป็นหนุ่มแล้วใครจะรักษาพวกกรย์รทั้งหลายในเรือนนี้ได้ มันก็ยาวหมดไม่ได้การ <c oughs> ให้เจ้าเด็กคนนี้เอาไว้ไม่ได้ต้องฆ่ามันเสียจึงนําเด็กคนนั้นไปนสู่ป่าแล้วจับที่คอบีบคอเหมือนก็บีบหัวมันใช่ไหมอย่างนั้นจับบีบคอให้เด็กเขาตายแล้วก็ทิ้งไว้ที่กอไม้แห่งหนึ่งเป็นอันว่าไอ้กรรมนี่แหละนี่เป็นเหตุให้เป็นบุพกรรมของท่านมหาเศรษฐีนั้น นี่ต่อมาท่านกล่าวว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้า,จาแต่งคำนี้ว่าถ้ามหาบกทิดด้วยผลแห่งกรรมที่กาบดีคือเศรษฐีผู้นั้นต้อนรับพระไบเจรผพุทธ้จ้าวินามว่าตาครรสิกขีด้วยบินาบ,บานั้นแหลเศรษฐีนั้นยิงเข้าถึงสู่สุคติเอโลกจวหวันเกดครั้ง อความจึงเพราะเขาถวายสั่งให้ถวายอาหารแก่พระบาทเจับพระพุทธเจ้าเขาก็เลยมีโอกาสเป็นก็ไ่เกิดเป็นเทวดาเจ็ดครั้งน,น่าคิดบุญกับกบาปนี่มันแยกกันธรรดาทาั้งปุตตบริษัทถ้าเวลาที่ทําบุญแล้วก็นึกไปด้วยถ้ามาเกิดกรรมอะไรไม่ดีถ้ามาในปัจจุบันก็นึกถครื่องบาปบ้างดูตัวอย่างเศรษฐีคนนี้เป็นสําคัญพรานันก่าวตว,ว่าได้ผลที่เหลือแห่งกรรมนั่นแหละ เศรษฐียึงครองความเป็นเศรษฐีอยู่ในสุงภาราสีนี่ถึงเจ็ดครั้งหมายความว่าบ,บุญที่ถวายแก่พระบาจีร์ยยพระไตรเจ้าหญ่ประเภทตั้งใจสั่งแต่มาทีหลังไม่เต็มใจให้แต่ก็ให้ไปแล้วก็มีใจประนามในพระบาจีร์พระไเจ้านั้นแม้แต่บุญหมาทานน่านในเจ้วันเลวก็ไม่ใช่เจ้ว่าดีก็ไม่เชื่อตอนต้นดีตอนหลังเลวบันดาลให้ท่านเป็นเทวดาถึงเจ็ดขน แล้วก็เสกกรรมฟามดีนั้นบันดาลให้ท่านเป็นมหาเศรษฐีในกรุงพาราณสีทึ่งเจ็ดครั้งองค์สมเด็จะมหาพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไปว่าต่อไปว่าพระมหาบาพิตรเมื่ผลแห่งกรรมที่สหบดีผู้เป็นเศรษฐีนั้นให้ทานแล้วมีความเดือดร้อนในภายหลังว่าพวกท่านหรือกรรมกรพึงบริโภคอาหารอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าพระกินแล้วนอนาะนั้นกินแล้วทํางานให้เราอีกครั้งได้มาหาเศรษฐีนั้นยึงไม่น้อมไปเพื่อการบริโภคอาหารอย่างดีหรืออย่างพุ่มเฟือยเมื่อให้แล้วมีอารมณ์ขี้เหนียวจึ่งไม่ต้องการอาหารดีไม่ต้องการอาหารพุ่มเฟือยไม่ต้องการภาจนะกโกเก แล้วก็จิตของท่านมหาเศรษฐินั้นไม่น้อมไปเพื่อการใช้สอยผ้าอย่างฟุ่มเฟือย่อไม่ใช้ของดีแล้วก็ไม่น้อมไปเพื่อจะใช้สอยยานพาหนะที่ฟุ่มเฟือย่อใช้รถดีๆไม่ชอบแล้วก็ไม่น้อมไปเพื่อรบริโภคมาคุณห้าอันดียิ่งหมายความว่าไม่จะชูไม่แต่งตัวกโกเก๋ก็เลยไม่จะชูด้วยนั้นก็ดีเหมือนกัน องสมเด็จพระพักวันตัดอ่อยว่าพระมาหาบพิตรได้ผลแห่งกรรมที่สาบดีเศรษฐีนั้นฆ่าแล้วซส่งบรของพี่ชายซึ่งเป็นเด็กน้อยจะเป็นลูกของพี่ชายนั้นจากชีวิตเพื่อเหตุแห่งทรัพย์สมบัติคือมีความโลภในทรัพย์สมบัติคิดว่าเจ้าเด็กนี้มันโตขึ้นมามันก็จะยึดทรัพย์สมบัติของมัน ไอ้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้นั้นที่เราครองอยู่มันก็จะประกาศว่านี่ทรัพย์พ่อของฉันนี่ทรัพย์พ่อของฉันเราก็จะได้ความละอายใจใจะนั้นใจจึงฆ่าเด็กน้อยในเชตายจเจตีนั้นเพราะฆ่าเด็กนั้นจึงต้องไม่แล้วในนรกเพราะนั้นมากขึ้งเวลาถึ้งร้อยปีโอ้โหร้อยปีนรกนี่มันต้องน่าคิดสิ ตกนรกทั้นไหนกันนี่นะท้าไม่บอกเสร็จด้วยถ้าลงแนเวกีมหานรกก็ต้องผิดอย่างสันชีพระนรกมีอายุเก้าล้านปีของเราเป็นหนึ่งวันสามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีที่คุมที่หนึ่งถ้าลงนรกคุมนี้ก็แย่แต่ถ้าตงนรกคุมที่สองที่สามก็คูณในสองเลยไปถ้านารกคุมที่เจ็ดก็ต้องมีอายุครึ่งกับ พระนรกขุมที่แปดเือเวจีมหานรกก็มีอายุหนึ่งกับนี่แก่ลงขุมไหนก็ตามที่มันก็แย่ร้อยปีนรกก็ต้องคิดดูเฉพาะสันติพนรกที่มีอายุน้อยที่สุดก็มีอายุตั้งเก้าล้านปีของเราเป็นหนึ่งวันสามสิบวันที่นั่นเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีโดยขวันเดียวในสันติพนรกก็แย่นี่แก่ลอเขาร้อยปี เป็นอันท่านบอกว่าจึงไหม่แล้วในรกสิ้นปีเป็น,นมากสิ้นร้อยปีท่านบอกว่าสิ้นร้อยปีเป็นมากต่มันเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าสิ้นพันปีเปน็นมากสิ้นแสนปีเป็นามากโอโ้โหนี่ไม่ใช่ร้อยปีอย่างเดียวสิ้นร้อยปีก็หลายหนสิ้นพันปีนรกนะนะร้อยปีนรกก็หลายหนสิ้นพันปีนรกก็หลายหน สิ้นแสนปีนรกกันหลายหลไปนั้นมากทนทั้งหลายก็ยังทรัพย์สมบัติที่ไรบุตรครั้งที่เิดนี้ให้เข้าสู่ในพระราชใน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 พระคลังของหลวงในผลนั้นเหลืออยู่แห่งกรรมนั่นแหละนี่พระมหาบพิตรอันหนึ่งบุญเก่าของหาบดีเศรษฐีนี้หมดสิ้นแล้วคือแค่ทำบุญหนเดียว แกไม่ได้ทําต่อไปเพราะการให้เ่านั้นไม่ใช่ให้เป็นสังฆทานให้ทานเป็นปาฏิปกุกนิสสทานสําหรับสังฆทานองค์สมเด็จพระพิชิตามารกล่าวว่าคนผู้น,นั้นแม้จะเข้านิพพานบุญน,นั้นยังเหลือนี่เป็นอนันวมาเขาให้ทานแก่พระบาเจกพระพุทธเจ้าก็หมายถึงว่าความเป็นพระละหันแต่ว่ามีคุณธรรมมีผลมากกว่าอาักสาวกรองมาจากพระพุทธเจ้า ให้ครั้งเดียวเป็นผลให้เกิดเป็นเทวดาเจ็ดขนเป็นมหาเศรษฐีเจ็ดขนแต่ผลในการเสียดายในทรัพย์ก็เลยกลายเป็นคนไม่ต้องการของดีผลในการฆ่าบุตรชายของพี่ชายนี้เพื่อจะแย่งทรัพย์ก็ต้องตกนรกครั้งละร้อยปีนรกหลายครั้งพันปีนรกหลายครั้งแสนปีนรกหลายครั้งสบาย ท่านังหลายฟังแล้วก็จำไปด้วยเวลานี้ชอบอย่างทรัพย์อย่างศิลปกันมากไอ้ื่างทรัพย์สินทํทำให้พี่น้องแตกราวกันฟ้องร้องกันเพื่อแต่ความสามาัคคีเพราะทรัพย์ศิลนี่มีเยอะนี่ต้องระวังระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยแต่กล่าวว่าบุญหมดไปเสแล้วและบุญใหม่ที่สหาบ,บดีเศรษฐีพวกนี้ที่จะทำใหม่ไม่เคยมีเลยพระมาหาบอกผิด ก็ในวันนี้ก็บดีผู้เป็นเศรษฐีนั้นกำลังไม่อยู่ในมหาโลลวะนรกสบายมหาโลลวะนรกนี่มีอายุถึงครึ่งกับอายุครึ่งกับและการทรมานในนั้นอเทอาขาสองข้างจุ่มอยู่ในดอกโบลเล็กที่มัดไว้จนแน่งขยับไม่ได้มือสองมือจุ่มอยู่ในดอกโบลเล็กแล้วก็หัวจุ่มอยู่ในดอกโบลเล็ก กลัวตัวโค้งอยู่เหล็กนั้นก็คมไฟก็ไหม้ลุกโชนอยู่ตลอดเวลาถ้าหล่นลงมาก็ถูกขอกดดาบที่รองรับแล้วก็ต้องกลับขึ้นไปใหม่นี่เป็นการทรมานอย่างหนักต้องคิดต้องคิดนะคนที่อยากจะได้ทรัพย์อยากจะได้สินอยากจะกินบ้านอยากจะกินเมืองอระวังระวังให้ดี แต่ปรารถนาได้โดยจิตที่ประกอบว้าได้อะอด้วความไม่ดีคือเป็นการทุจริตคิดไม่ชอบมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเป็นของธรรมดาจะไปโทษจะไปว่าจะไปดา่าจะไปจะไปไปติดสินินชาใครก็ไม่ได้ไอการที่จะทําทบุญทงกุศลจะตนทาความชั่วไว้ผลมันแยกกันผลมันไม่ได้รวมกันความดีก็เป็นความดีความชั่วก็เป็นความสว่ว นี่ต่อมาพระราชาทรงสดับพระดำรัสเ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบทูลแล้วจึงไกราบทูลองค์สมเด็จพระบทิพแก้ว,ว่าพระพุทธเจ้าขานาสัจจันนี่เป็นกรรมอันหนักที่มหาเศรษฐีนั้นเมื่อโพคะชื่อว่ามีประมาณเท่านี้หมายถึงว่าสมบัติที่มีประมาณเท่านี้มีอยู่ไม่ใช่สอยได้ได้ดยตนเองเลย เมื่อพระพุทธเจ้าเช่นกับพระองค์ทรงประทับอยู่ใกล้ๆก็ไม่ได้ทําบุญกรรมอันใดไม่ความจะยกมือไหว้ก็ไม่มีจะฟังเทศก็ไม่ฟังบายก็ไม่เคยใส่ไหว้ก็ไม่เคยเคารพนี่เป็นอันจุดจบของท่านมหาเศรษฐีอยู่ตรงนี้พระราชาทรงลำพยงต่าแก่พระพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงตรัสว่าอิางเช่นนั้นธรรมาหาบพิตร ชื่ว่าบุคคลผู้มีปัญญาสามได้โพคะทั้งหลายมาแล้วย่อมไม่แสวงหาพระนิพพานโอ้ตอนนี้พระพุทธเจ้าว่าจะเรื่องพระนิพพาน,นหนึ่งตัณหาซึ่งเกิดจากเพรามใส่โชคคสมบัติท่างหลายย่อมฆ่าคนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนานดังนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงตัดบาตไปคาถาว่า โู้ฆ่าทั้งหลายย่อมฆ่าคนตามปัญญาแต่ไม่ฆ่าคนผู้แสวงหาฝั่งโดยปกติคนสามปัญญาย่อมฆ่าตนเหมือนฆ่าผู้อื่นเพื่อความทยานอยากในโกคฆาเมื่อสมเร็จพระผู้มีพระภาเจ้าทรงแสดงวัรรมเทศนาจบบรรดาประชาชนทั้งหลายมีทั้งพระมีทั้งคน ที่นั่งอยู่ใ,ใกล้องค์สมเด็จพระทศกุลในเวลานั้นต่างก็บรรลุอริยมรรคเรียบผลไปตามตามกันมีพระโสดาปัิทผลเป็นต้นไปนั้นมากที่ะบรรดาท่านพุทธบริษัทการที่นำอวบธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จไปจินาวรปรมาศัสดาสัมมาสัพพุทธเจ้าในเรื่องอุปถกมเศรษฐีมากล่าวให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟ,ฟ,ฟัง เพื่อเพื่อจะได้ทราบชัดว่าบุญกรรมที่กตคนทําไว้ยจะม้ผลต่างกันคนเราในเชื้อชาตินี้ได้ฟังมามากอาต่มาเองนะ่ะถูกคนปรารบมามากเมื่อเกิดความยากเกิดความลําบากขึ้นมาในการใดเช <c oughs> ่นมีอาการป่วยไข้ไม่สมบายเป็นต้นหรือความยากไร้เข้ามาถึงตนความเดือดร้อนเข้ามาถึง ก็พากันมารำพึงรำพันกล่าวว่านี่ท่านบุญอย่างั่นทำทุกอย่างนะบาตรจิ้งก็เคยใส่กระถิ่งก็เคยทอดถ้าป่าก็เคยถวไหวสังฆทานก็เคยให้บทวิหารการบร,ริญก็เคยสร้างแล้วการพัสฟังประธรรมคำําสั่งสอนก็องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาเจ้า,าที่ประสงค์ชั้นแดงก็เคยสร้ก็คเคยฟังเป็นอันว่าชาตินี้ท่นสร้างความดีทุกอย่าง แต่ทำไมบุญกุศลไม่ได้ช่วยฉันมีความสุขนี่ฉันมีความทุกขทุกอย่างบางคนก็บอกว่าดูที่สามีอยู่ดีๆก็แยกตัวไปซะแล้วไปหาพัญญาใหม่ยังีเป็นตนบางทีก็อ้ก,กรรมที่เป็นกุศลไม่ได้ช่วยฉันเลยเวลานี้ชาวบ้านชาวเมืองเขามาคดเขามาโกงฉันฟ้องร้องฉันทรัพย์สินไม่อยู่ก็ต้องู้ความกัน เป็นนั้นว่ามีความลำบากต้องสิ้นทรัพย์ต้องกิ้นความสุขบางท่านก็นดูที่ท่านดูฉันทําบุญเป็นหมื่นเป็นแสนนี่ร่างกายเต็มไปด้วยทุกขเวทนาอย่างสาหัสจะหาความดีอะไรไม่ได้ไอ้ความป่วยไข้ไม่สบายมันก็รบกวนอยู่ตลอดเวลานี่เป็นอนวุวาธนางหลายเหล่านี้ท่านมีความเข้าใจว่าเวลานี้ท่านทำความดี แต่ว่าท่านลืมความจริงไปอย่างหนึง่งว่าก่อนที่ท่านจะเกิดมานี้แต่ละชาติท่านทำอะไรมาบ้างความจริงผลของความดีของท่านก็ปรากฏแล้วความดีที่ปรากฏยังไงกการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ในบรรดาท่านพุทธบ,บริษัททั้งหลาย <c oughs> อย่างเลวที่สุดก็เป็นบุคคลผู้เคยมีศีลบริสุทธิ์หรือว่าเคยมีกรรมบดบริสุทธิ์ กรรมดจิตบ,บริสุทธิ์มาแล้วในการก่อนจึงมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ในการมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนมนุษย์ทั้งหลายก็เพราะอายความดีที่เคยมีศีลและเคยมีกรรมบดนี่ทรัพย์สินทั้งหลายที่ท่านยังมีขึ้นมาได้ก็เพราะอายการบริจาคทานการให้ในการก่อนให้ผลจึงมาให้ความสุขแก่ตนเป็นคนที่มั่งมีเทรัพย์ต,ตามสมควรที่เรียกว่าตามสมควรก็เพราะว่าให้มากก็ได้มาก ให้น้อยก็มีน้อยให้ทานแก่บุคคลที่บริสุทธิ์ก็มีทรัพย์มากให้ทานแกคนที่ไม่บริสุทธิ์ก็มีทรัพย์น้อยที่มีอาการไม่สม่ำเสมอกันเพราะอาศัยบุคคลผู้รับกับบุคคลผู้ให้สัวัตถุผู้ให้ถ้าผู้รับบริสุทธิ์ผู้ให้บริสุทธิ์วัตถุทานบริสุทธิ์ทานถึงแม้ว่าจะน้อยนิดเดียวก็มีอนิสงส์มากเป็นมหาเศรษฐีได้แต่หาว่าท่านมหาเศรษฐีคนนี้กราบไปแล้วนิสัย ตัวท่านเองขณะที่คิดจะให้ใจบริสุทธิ์และท่านผู้รับคือพระบตจปิจกพทธเจ้าก็เป็นพระบริสุทธิ์วัตถุทานในคราวนั้นที่ให้ให้กันไปก็เป็นวัตถุทานบริสุทธิ์ถึงแม้ว่าทรัพย์ส่วนใหญ่ท่านใหญ่กโกงเข้ามาแต่ศีลทธิในการบริโภคอาหารย่อมมีอยู่ก็ถือว่าทรัพย์ส่วนนั้นบริสุทธิ์ท่านจึงได้เป็นมหาเศรษฐีได้ทั้งเจ็ดครั้งเป็นเทวดาได้ทั้งเจ็ดครั้ง ได้กรรมที่ตามสนองที่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ฆ่าเด็กน้อยลูกคุญชายลูกชายของเจ้าของทราบคือพี่ชายให้ตายต้อสนองท่านให้เป็นผู้ต้องตกมานรกสิ่นกาลนานและอาศัยเจตนาที่ท่านไม่ดีในตอนหลังประนามคิดประนามพระเบเกพระพุทธเจา้าว่ามีคุณค่าไม่เท่ากับทาตุกรรมกร ของดีอย่างนี้พระไม่ควรจะกินเพราะกินแล้วก็นอนไม่ควรจะให้ถ้าอยาให้ท่า,ากนกรรมกรกินก็ดีกว่าแต่ถ้าว่าท่านเสถีคนนี้ก็ไม่ได้แย่งทรัพย์สินทั้งหลายล่านั้นคือโภคาที่ให้แล้วกลับมาเป็นในเพียงเจตนาของท่านชั่วฉะนั้นการเกิดมาในชาติหลังที่เป็นมหาเสถีฐีแต่ละชาติจึงไม่สามารถจะใช้ของดีได้ใช้แต่ของเลวเพราะเจตนาเศร้าหมองนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท กฎของกรรมตามที่นำมากล่าวนี้เป็นพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสตร์สันดาสมาสุพุเจ้าท่านกล่าวให้ฟังท่านจะเชื่อและไม่เชื่อกับเ,เรื่องของท่านเวลานี้ก็มองดูเวลาหมดเวลาชิ้นแล้วก็ต้องขอยุติวุตเพียงเท่นี้ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ปุ่ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี